สวัสดียามเช้า 18 กย 68 ครับ ตัวนี้8หน้า8หลังครับ8หน้า8หลัง ก็ เช้าๆก็เอาไก่มากินหญ้านะครับ ไก่นี่ ส่วนมากหญ้านี่เป็นอาหารชั้นดีนะครับ ถ้าไม่มี หญ้าให้มันกิน ก็จะทำให้มันไม่สมบูรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเสริมกระดูก ไม่ว่าจะเสริม กล้ามเนื้อร่างกายนะครับ โดยเฉพาะไก่พื้นเมืองของเรานะครับ นี่ก็ เป็นไก่ก๋อยไทยง่อนนะครับ เป็น3สาย กำลังเพาะเป็น4สายนะครับ จะผสมให้เป็น4สาย ก็จะเป็นก๋อยไทยง่อนพม่ากำลังจะทำครับ อันนี้ก็เตรียมพ่อพันธุ์ครับ ชุดนี้ก็ยัง เอาทดลองนะทดลองเพื่อที่จะทำพ่อพันธุ์ต่อนะครับ ก็ นี่คือพ่อพันธุ์หลักที่9ไฟนะครับ9ไฟนี่ ตัวนี้กำลังถ่ายผลนะครับ นี่คือเจ้าบัลลังก์เงิน9ไฟนะครับ9ไฟนี่ก็คือ จับลวดนะครับ นี่คือเจ้า บัลลังก์เงินนะครับ ก็แชมป์นะครับตัวนี้9ไฟ ก็ กำลัง ถ่ายทอดพันธุกรรมลูก ของมันนะ นี่คือตัวที่ ชนะมาล่าสุดนะครับ อัน3นี่คือชนะล่าสุดนะครับตัวนี้ เจ้าทองเหลืองครับตั้งชื่อว่าเจ้าทองเหลือง ตัวนี้ก็หน้าตาคล้ายพ่อนะครับ มีตั้งนิดๆนะครับ เป็นไก่ ไทยง่อน ไทยนอนก๋อยนะครับ ไทยง่อนก๋อยนะครับ นี่ก็ ตัว นี่คือเจ้า ทองแดง นี่ก็ไทยง่อนก๋อย3ตัวคู่กันครับ โชคดีมีตัวผู้เยอะ นี่ครับ ตัวนี้ก็ ยังไม่ชนะนะครับ เอาไปทดลองแล้วก็ เกือบแย่เหมือนกันนะครับ ดี มันเป็นครั้งแรกนะครับ ตัวนี้ก็ เกือบแย่เหมือนกัน ตัวนี้อีกตัวนึงเกือบแย่นะครับ ตัวนี้ พวกนี้ ก็เป็นไก่ ไทยก๋อยง่อนนะครับ3สาย สีได้พ่อหมดนะครับ เป็นประดูหางขาวนะครับ